เรียบร้อยแล้ว พระคุณเจ้า เจ้าหน้าที่มาพิจารณาผ้าเด้อญาติโยมเพิ่นเตรียมถ่าทอดผ้าไตรอยู่ขณะนี้เพิ่นก็ถ่าอยู่
ในช่วงนี้ก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมผู้มาที่หลังได้มีโอกาสได้ทอดผ้าให้พระสงฆ์ได้พิจารณา เพราะว่าการคารวะ เจ้าคณะอำเภอกับภาคคารวะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไฟก็จุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่า จะเผาจริง ก่อนสิพระท่านได้เผาในช่วงนี้ก็รอผู้มาที่หลัง ผู้ ที่จะทอดผ้าก็ยังพอมีอยู่ผู้ที่ถ่ายรูปก็ยังอยากถ่ายอยู่ เพราะว่าถ้าหากว่าเราจะเผาจริงเราต้องเก็บ สิ่งของหรือออก ก็จะเสร็จแล้วก็ต้องรอผู้ที่บ่ทันได้ถ่ายรูปรอผู้บ่ทันได้ทอดผ้าเปิดโอกาสให้อีกจัก30 นาที เปิดโอกาสให้จัก30 นาที หลังจากทอดผ้าแล้ว ถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิให้เจ้าหน้าที่เมรุ เก็บสัมภาระสิ่งใดมันสิเป็นติดฟืนติดไฟเอาก็สิได้เก็บออกเก็บออกเพื่อว่าจะประจุเพลิงจริง ตอนนี้เฮาเปิดโอกาสให้ญาติโยมผู้มาบ่ทัน ได้มีโอกาสได้ทอดผ้าได้ถ่ายรูป เพราะว่าถ้าหากประชุมเพลิงจริงแล้วดอกไม้ผ้าประดับอยู่ เทิงเมรุเฮาจะต้องเก็บต้องรื้อเพราะว่ามันจะเป็นฟืนเป็นไฟ มันจะแสดงเลยเปิดโอกาสให้ผู้มาบ่ทันได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปและทอดผ้าให้อีกจัก30 นาที
ขออนุญาตสวัสดีพี่น้องครับที่ช่วงนี้วิธีทำส่งก็ สิเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็เรียนเชิญพี่น้องในด้านปีครับเพราะว่าทางผู้นำก็ที่ได้เวลาเปิดการเปิดงาน เพื่อเฉลิมฉลองในงานของผู้ใหญ่ของเรา ช่วงนี้ มีบ่ว่าสิเป็นท่านผู้นำชุมชน พร้อมด้วยท่านสมาชิก ของ ทั้งสองชุมชน พร้อมด้วยท่านกำนันศรีฟองทุกท่านกำนันตำบลหนองสโน ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้นำทุกท่านกับบนเวที เพื่อเข้าสู่ กับพิธีการในการเปิดการเปิดงานเพื่อ จะได้ให้พี่น้องเขาได้ทำออกกำลังก่อนที่เข้าสู่พิธี ทางด้าน ศาสนาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าพี่น้องช่วงนี้ พี่น้องที่เดินทางมาฮอดอยากร่วม ทำบุญหรือว่าอยากร่วมอุทิศส่วนกุศลให้หลวงปู่ใหญ่ของเราก็เรียนเชิญทั้งของด้วยการ ไปบูชาผ้าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ให้หลวงปู่ใหญ่ของเรา ทุกท่านที่เดินทางมาร่วม ตอนนี้ก็ ทางท่านปัจจุบันชัยวัฒน์เพิ่นก็ เอามหรสพมาเฉลิมฉลองให้พี่ให้น้องเขาได้ม่วน แต่ว่าพี่น้อง ถ้าพี่น้องเต้นทั้งด้านหน้าผู้ที่ทั้งด้านหลังนี่เขาจบโกงไปเลยผมว่า เพราะว่าสิ่งไงนะครับ กับก่อนอื่นก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งบอกบุญพี่น้อง ใน โซนของตำบลหนองสะโนเฮาที่ยังคงเหลือเกี่ยวกับบุญมหาชาติบุญประจำปีในปีนี้ เหลืออีกบ่กี่บ้านครับ ในส่วนวันที่27น่าจะเป็นทาง บ้านนุ่นประกุงหมู่14พร้อมด้วยด้าน หมู่20น่าจะเป็น หมู่20วันที่27ในนคร26มรสพวันที่26เป็น หมอลำรถแห่ ไปเบิ่งครับ รถแห่ของ ซองดูฮี พี่น้องก็ไปร่วมบุญน้ำกันไปร่วมบุญประเภทนี้กันส่วนวันที่28ครับที่วัดบ้านจงเจริญไปร่วมถวายหอระฆังน้ำกันไปร่วม น้ำบุญน้ำกันวันที่28ยังไม่แรง ก็มีมหรสพปีนี้เอา ฝนลัดดาวันมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับเจ้านี้เพื่อบ่ไปการเสียเวลาเรียนเชิญท่านบลสทุกท่านครับที่เดินทางมา ด้านหน้า ปลสชลบนะครับชลบของหมู่10หมู่23เรียนเชิญทุกท่านครับ สลับ ชลบครับชลบเจ้าหน้าที่จุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน ที่ใส่เสื้อกักกมาครับพี่น้อง เรียนเชิญทุกท่านครับ เจ้าหน้าที่หมู่10หมู่23ใส่นอชลบเขามากก็ยังเห็นหลายอยู่ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ นี่คือชุดพลส ของตำบลหนองสโนทั้ง23หมู่ครับเจ้านี้ผมกับ สิขออนุญาต แนะนำ ท่านผู้นำชุมชนที่เดินทางมาร่วมได้มีนี่ครับ ขออนุญาตฝั่งขวามือครับ ท่านแรก ที่เดินทางมาร่วมท่าน ผู้ใหญ่บ้านพินิจกาเผือกกับผู้ใหญ่บ้านหมู่19บ้านหนองสโนครับ ท่านต่อมาครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่17ท่านผู้ใหญ่บ้านสายันบัวใหญ่ครับ แล้วก็ท่านต่อมาท่าน นวพลนนท์ศิริครับผู้ใหญ่บ้านหมู่5บ้านโนนจิกครับ แล้วก็ท่านต่อมาพี่น้องคือสิได้ไปเบิ่งกันนะครับหมอลำเล่าจะเป็นมวลว่าสั่นท่านสบายยาเลิศกับผู้ใหญ่บ้านหมู่8บ้านนาโดม แล้วก็ท่านต่อมาครับเป็นพ่อใหญ่ของทีมงานอีกท่านหนึ่งก็คือท่านผู้ใหญ่บ้านวันท่าบุญชวีผู้ใหญ่บ้านหมู่2ครับบ้านหนองบวง ท่านต่อมาครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่12ท่านคำเรื่องสุขดี ท่านต่อมาครับวันที่26อย่าลืมครับไปเบิ่งน้ำกันท่านปีชามาโนนผู้ใหญ่บ้านหมู่20ครับ พร้อมด้วยท่านต่อมาท่านผู้ใหญ่บ้านศักดาสายศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่1ครับ ท่านผู้ซอยไพฑูรย์ พรหมณี ผู้ซอยหมู่20ท่าน รองประธานสภาท่านสมยงจันธรรมครับ ท่านสบตประเสริฐประค่ำครับสบตหมู่10ครับ แล้วก็ผมกับผู้ใหญ่บ้านบรรจงเจริญสวัสดีครับ แล้วก็ เจ้าภาพถือว่าเป็นแม่งานเป็นแม่รักในงานกว่าสิเกิดได้ก็เลยแรงศรัทธาจากพี่จากน้องในชุมชนทั้งสองหมู่ท่านชัยวัฒน์เพ่งแจ่มกับผู้ใหญ่บ้านหมู่10แล้วก็เป็นพอตำบลเป็นนายตำบลของเขาที่อยู่กับพี่กับน้องไปใช้ทีมงานปกครองกันสิ ไปทุกหมู่บ้านเพื่อให้ความอบอุ่นกับพี่กับน้องครับท่านกำนันศรีฟองอุปิทัศน์ครับกำนันตำบลหนองสโน ก่อนเดินผมก็สิให้ทาง เจ้าภาพเป็นคือท่านชัยวัฒน์กล่าวขอบคุณพี่น้องกล่าวแจ้งกฎกติกาหมู่บ้านที่พี่น้องเขามาเที่ยวการเที่ยวงานได้มือนี้กับเรียนเชิญท่านชัยวัฒน์ครับ
ครับก็เรียนท่าน กำนันศรีฟองอุวิทัศน์กำนันตำบลหนองสโนท่านผู้นำชุมชน ทุกท่านนะครับแล้วก็ตลอดทั้งพลส นะครับ กับสำหรับมื้อนี้นะครับก็ ตามกำหนดการนะครับหลังจากที่ เคลื่อนสรีระสังขารของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูรัตนสราภิวัฒน์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบุญทลิกนะครับตั้งแต่วันที่ 18 มีนานะครับกับ พี่น้องนะครับ ได้ บำเพ็ญกุศลนะครับซอยกันนะครับบ่ว่าจะเป็นเจ้าภาพ สวด เจ้าภาพบูชาผ้าไตรนะครับเพื่อถวายบำเพ็ญกุศลให้กับหลวงปู่นะครับแล้วก็ เจ้าภาพอภิธรรมนะครับรวมไปถึง เจ้าภาพโรงทานนะครับเจ้าภาพโรงทานที่พี่น้อง ในชุมชนนะครับหรือว่า ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อนะครับได้เฮ็ดโรงทาน มาซอยนะครับรวมถึงชุมชนใกล้เคียงนะครับได้ มาซอยนะครับ ผมกับในนามตัวแทนของพี่น้องนะครับชุมชน ทั้งสองชุมชนนะครับสืบเนื่องจาก ท่านผู้นำหมู่ 23 นะครับท่าน สุรพลธรรมนิยมนะครับท่าน สุขภาพบ่แข็งแรงนะครับท่านผ่าตัดนะครับก็เลย บ่ได้ มาร่วมงานนะครับพี่น้องอาจจะ บ่เห็นท่านผู้ใหญ่บ้านสุรพลนะครับก็สืบเนื่องจากท่านบ่สบายนะครับท่านต้องพักฟื้นนะครับก็ เพราะฉะนั้นก็ถ้าสิ่งใดที่ พี่น้องบ่ได้รับความสะดวกนะครับมาซอยการซอยงานกับผมก็ขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับก็ฝากไปถึง ลูกๆหลานๆนะครับลูกหลานเยาวชนหรือว่าพี่น้องนะครับที่มาเที่ยวการเที่ยวงานนะครับมาเบิ่งหมอลำในมื้อนี้ก็ได้ ว่าจ้างหมอลำมาในงานนะครับ ก็ให้พี่น้องได้ รักษากฎกติกาหมู่บ้านนะครับ ก็เวลา ดื่มนะครับก็เอา ให้สมมาพระควรนะครับอย่า มาสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับงานนะครับเพราะว่าทุกคนมามื้อนี้นะครับ ล้วนแต่พี่น้องมาเอาบุญทั้งเบิดทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องมาเอาบุญก็ขอให้ได้บุญส่วนพี่น้องที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็อย่าให้ขาดสตินะครับ ให้เอาสมมาพระควร อย่ามาก่อความเดือดร้อนความวุ่นวายกับงาน นะครับ ครับก ผมก็คงจะ ขออนุญาตพบปะพี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้ท่านชัยวัฒน์ครับก็ตามที่เพิ่นแจ้งให้พี่ให้น้องเฮาได้รับทราบว่ากฎกติกาหรือว่าพี่น้องที่มาเที่ยวการเที่ยวงานก็ให้ความเคารพกับสถานที่ให้เกียรติกับทั้งผู้นำให้เกียรติกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทั้งชุมชนทั้งสองหมู่ครับอีกท่านหนึ่งครับเป็นบุคคลที่อยู่กับทีมปกครองนั่นคือพลอาศี